สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็จะ พามาทัวร์รอบบ้านก่อนนะคะ ดอกกุหลาบดอกใหญ่นะคะ ตอนเช้าอากาศดีๆ ดอกใหญ่มากนะคะ เคล็ดลับการ ทำกุหลาบให้ออกดอกบ่อยก็คือตัดใบบ่อยๆพอเข้าบ้านมาก็เจอเจ้าหมามาต้อนรับ <laughs> แสนรู้ของบ้านนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็จะพามาทำ ยำหัวปลีนะคะ เป็นยำหัวปลี เทคนิคการทำหัวปลีไม่ให้ดำนะคะ แล้วก็ไม่ให้ฝาดก็คือแช่น้ำมะนาวกับเกลือนะคะ เราก็จะได้หัวปลีที่ขาว แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็จะนำไปล้างน้ำ เพื่อที่จะล้างเอาความเปรี้ยว กับ ความเค็มออกนะคะ จะขาวแบบน่ากินมากนะคะ ไม่ดำ ไม่ติดฝาด หัวปลีจากสวนของเราเอง เป็น สิ่งที่ใช้ในการเรียกน้ำนม แล้วก็มีธาตุเหล็กสูงมากนะคะ ช่วยในการบำรุงเลือด เป็นอีกพืชที่หากินได้ง่ายไร้สารพิษ ส่วนนี้เป็นผักออร์แกนิกนะคะ จาก ห้างสรรพสินค้าเราก็ไปเลือกได้เป็นกรีนโอ๊กนะคะ ไร้สารพิษเพื่อที่อาจจะไปซื้อมากิน กับยำหัวปลีนี่แหละค่ะ พอดีไปเจอมาก็เลย หยิบมาด้วยนะคะ จากนั้นถ้าล้างน้ำแล้วเราก็ปิดฝาพักไว้ให้ แห้งให้หัวปลีแห้งให้สะเด็ดน้ำเลย อันนี้คืองาดำ งาดำกับงาขาวนะคะ เราก็จะเอามาคั่ว เพิ่ม ความหอมความมัน ประโยชน์อีกอย่างนะคะ จากธัญพืชงาดำงาขาว แต่ว่าเราจะหนีห่างจากการคั่วไม่ได้เลย นะเปิดไฟอ่อนๆ ไม่ต้องใช้ช้อนคนก็ได้นะคะ ก็ เขย่าเขย่าเอาก็ได้ พอสังเกตว่างาขาวเหลืองแล้วเราก็ ยกลงพักไว้ได้เลย อันนี้ก็จะเป็นถั่วลิสงนะคะ ถั่วลิสงคั่ว ก็จะนำมาบุบๆให้ละเอียด ถั่วฝักยาว เครื่องเคียงที่เราจะใส่ในยำหัวปลีนะคะ ถั่วพู นี่คือองค์รวมของ ยำหัวปลีของเรานะคะ ก็คือมีอะไรเราก็ใส่ นะคะ มีพอดีแม่เก็บถั่วฝักยาวมาจากนา ถุงที่เห็นก็คือเป็นน้ำยำนะคะ น้ำยำของเรา ที่ทำก็จะมีกะทินะคะ ส่วนผสมของกะทิ น้ำพริกเห็ดหอม ถ้าไม่มีน้ำพริกเห็ดหอมก็ใช้ เครื่องแกงนะคะ เครื่องแกงขนมจีนมังสวิรัติ เกลือน้ำตาล นะคะ แล้วก็น้ำมะขามเปียก ก็จะเป็นน้ำยำหัวปลีแล้วเดี๋ยวจะลงคลิป เดี๋ยวจะลงรายละเอียดนะคะ ไว้ใต้ โพสต์ นะคะ ค่อยไปดูว่าน้ำยำหัวปลีนี่ทำยังไงบ้าง นี่เราก็คือจะใส่น้ำยำลงไป ถั่วพู นะคะ แล้วก็หัวปลี ถั่วฝักยาวก็ใส่ทุกอย่างลงไปนะคะ ที่มี เพื่อที่จะคลุกเคล้าให้ทุกอย่างนั้น เข้ากันดีนะคะ ให้มันได้ดูดซับน้ำยำเข้าไป เป็นเมนูที่แบบว่าช่วยบำรุงเลือดได้ดีนะคะ เป็นพืชอีกอย่างที่ มีธาตุเหล็กสูงนะคะ เป็นธาตุเหล็กนี้ก็จะช่วยในเรื่องของการ บำรุงเลือดนะคะ โลหิตจาง เกี่ยวกับระบบของเลือดต่างๆในร่างกายนะคะ จุดบกพร่อง ถ้าเป็นคุณแม่มือใหม่ที่จะ เรียกน้ำนมนะคะ ก็ ไม่ควรที่จะปรุงให้เผ็ดมากนะคะ ก็คือปรับเอาตามสภาวะร่างกายนะคะ ให้พอดีให้เกิดความสมดุลแก่ร่างกายเพื่อที่จะ กินแล้วทำให้ร่างกายนั้น สมดุลนะคะ รู้สึกสบายตัว ไม่กินแล้วเกิดทุกข์กับร่างกาย นะคะ คลุกเคล้าคลุกเคล้าค่ะ เติมเข้าไปตามที่ปริมาณตามที่เราอยากจะกินนะคะ ไม่มีอะไรตายตัวนะคะ ความอร่อย อันนี้เสร็จแล้วก็คือจัดเสิร์ฟจานเลยนะคะ กินคู่กับผักกรีนโอ๊กของเรานะคะ ผักใบเขียว ผักใบเขียวทุกอย่างนะคะ จะสามารถช่วยในเรื่องของการบำรุงเลือดได้นะคะ แล้วก็ระบบขับถ่ายนะคะ ได้ดี ล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ ถึงแม้จะเป็นผักออร์แกนิก เราก็ต้องนำไปแช่ล้างก่อนเหมือนเดิมนะคะ เราจะไม่ตัดห่อแล้วก็นำมากินเลย เราจะนำไปแช่น้ำเหมือนเดิมนะคะ แช่เกลือหรือแช่เบกกิ้งโซดา แช่ถ่านนะคะ เพื่อที่จะกำจัดสารพิษนะคะ เผื่อเนาะ ติดนิสัยนะคะ เวลาซื้อผักมาไม่ว่าจะออร์แกนิกไม่ออร์แกนิก เราก็จะนำมาแช่ผง แช่ถ่านหรือว่าแช่เบกกิ้งโซดาก่อนเสมอ อิ่มอร่อยนะคะ ความมันจากถั่วลิสง ความหอมมันจากงา หัวปลีก็อร่อย สำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตไปรับประทานก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิป